สวัสดีครับมาพบกับ Minecraft ในอีกเช่นเคยนะครับผมช่องเด็กชายรัตพลก็แม่งนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไป ตกแต่ง ฟาร์มต้นไม้กันนะครับเอาใหม่นะครับเพราะว่าต้นไม้มัน ดูแล้วก็ monster จะชอบไปอยู่นะครับและเวลาผมออกไปนะครับ ใกล้กันมากแล้วก็ระเบิดอย่างสบายเลยนะครับ นี่นะตอนนี้เราหากระดูก ไปทำปุ๋ย นี่ โอเค อืม ทำไปนะครับ ได้มาสี่สิบแปด โอเคก็เก็บอันนี้มาก่อน พบ creeper อะไรต้องดูด้วยนะครับ creeper ระเบิดมาหลายครั้งแล้วนะครับที่ผู้ชม ดูในคลิปนี้ เราก็ได้นี้มาแล้ว โชบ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 เก็บไป นี่ ฟาร์มเราก็ใช้ได้ดีนะเนี่ย เราจะเอาไป ให้สัตว์นะครับ มันก็จะเอาไปรับประทาน แล้วก็จะทำให้มีประชากรเยอะขึ้น นะ เราขออนุญาตนี่ แป๊บเดียวเห็นไม่ได้มาสักสิบสามสิบสี่แล้ว โอ้โหแตกเลย นี่แล้วก็ แครอทก็ปลูกบ้างนะครับนี่ ชอบล่วงในน้ำแล้วก็ นี่ปุ๊บปุ๊บ เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ เก็บอันนี้ เก็บไป แล้วก็รอให้รอให้มันโตไปนะครับผู้ชม ยังมีตรงนู้นอีกแต่ว่าเราขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวเราต้องตัดไม้กันก่อนนะครับผู้ชม ต้นไม้ตัดให้หมดเลยนะครับผู้ชม เราตัดแบบไม่เผานะครับ แล้วก็มันก็จะดก อ่าดกใบไม้หรือว่าสติ๊กมาให้ เราได้ปลูกต่อนะครับ นี่ แล้วก็เราได้เยอะมากนะครับ ใช้คำสั่งขุดเร็วนี่นะดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำให้เราได้หลายอย่างเลย โดย อี พี สิบนะครับเรายังไม่ได้เจอเป็นนะครับ ค่อยไป อี พี หน้านะไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร อี พี หน้า นะ พรุ่งนี้เราไม่ได้ไปบ้านป่าไหลก้างนะครับเพราะว่าเราต้องหยุดบ้างนะครับเพราะว่าเราไปทุกวันนั้นนะครับ หยุดหยุดพรุ่งนี้นะครับก็ไป อ่าเอ้ยค่อยไปตอนนู้นนะครับ แปลว่าอีกวันนึงอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ใช่นะครับ ผ่านไปคืนนึงก็พรุ่งนี้ พอพรุ่งนี้เสร็จก็อีกวันนึงแล้วก็ไปนั่น แล้วก็งัวฆ่ามัน อันนี้ผมไม่ได้ลง texture texture pack นะครับที่ว่าเป็นแบบนี้ไปปรับมานะครับ นี่ โชโชโชนี่ ร้อยมามัน drop มานะครับ แล้วก็เรา ไปหยิบเลยไปหยิบเลย กดไลค์นะครับถ้าชอบ ชีวิตรอดก็สนุกนะ โหมดสร้างสรรค์ก็สนุกสองอย่างเลยนะครับ อะไรสนุกกว่าก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับถ้าผู้ชมเบื่อเอาชีวิตรอดก็สร้างสรรค์ถ้าผู้ชมเบื่อสร้างสรรค์ก็ชีวิตรอด แต่ถ้าเรามีฟาร์มต้นไม้แล้ววันนี้เราตัดไม้ก่อนนะครับ นะ โชว์โชว์ ไปดูของที่ดอกมาก็เยอะเลยเห็นไหมผู้ชมนี่ เห็นไหม เหล็กแล้วนะรับไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มือถือผมเริ่มรับไม่ไหวแล้ว เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ พืชเยอะกว่าเดิม นี่ขนาดผมตัดประมาณสักสองสามต้นนี้เราได้มาสักร้อยต้นแล้วนะ เพราะมีเมล็ดลงมาด้วย โอเคเราก็ตัดใกล้จะหมดแล้วอย่างตรงนี้อีกสอง ต้นตัดไปนะครับ เชิญ นี่ถ้าเราใช้ขวานหรือว่าเราไม่มีเอฟเฟกต์นี้สงสัยเรายังไม่เสร็จทีนะครับยังถึงได้ประมาณสักสี่ต้นเลยนะครับ นะ โอเคก็ร้อยของ drop นะครับหรือว่า เออเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำตกแต่งบ้าน ชึบเอากรรไกรมาแล้วก็พร้อมดึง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  แล้วว่าก็จะมืดดึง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 หยิบไปเลยนี่นี่นี่นะครับผู้ชมนี่นี่นี่หยิบไปหยิบไป แล้วก็ได้ ใบไม้แถมมาด้วยนะครับ อืม แต่เราเหล็กไม่เป็นไรนะครับเหล็กเรามีเยอะมากแล้วนะครับไม่ไม่มากโปรแต่ต้องทำฟาร์มไม่มากเท่าไหร่ เป็นแบบว่าปกตินะครับไม่มาก เราก็จะเอาไป วางรอบบ้าน นี่ เอาไป ใบไม้เราได้สักเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคได้สักเท่านี้ก็เอาไปตกแต่งกันนี่ก็วาง ขออนุญาตวางรอบบ้านกันนะครับ หมดนะครับ เราต้องไปหยิบเพิ่มมาอีกนะครับ โอ้ที่ฟาร์มเราตัดดีกว่า เผื่อจะมี monster ใจดี มาขึ้นนะครับ แล้วก็เรากลายได้ไป เลี้ยงเลี้ยง monster มาด้วยนะครับ ตัดดีกว่า โอเคก็ไปตกแต่งกัน อืมตกแต่งแล้วนะครับผู้ชม รอให้มันดกมา ให้เยอะ ก็ที่เราทำคือเดินเก็บอย่างเดียวนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ ถ้าชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ช่องเด็กชายรัศพลด้วยนะครับ เราก็เจอเพียงคลิปเท่านี้นะครับผู้ชม บ๊ายบายผู้ชมนอนกันดีกว่า กว่า monster จะมาอีก นอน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 